สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับแต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ JJ Mall เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน 100% ครับสามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับพูดคุยตกลงกันได้หมดครับก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ ต่างหูเพชรแท้พร้อมใบเซอร์ GIA ประดับด้วยเพชรเอเมอรัลด์2เม็ดรวม 1.40 กะรัตเพชรเกสรรวม 0.60 กะรัตตัวเรือนทองคำ 18K น้ำหนักรวม 3.09 กรัมความยาว 1.9 เซนติเมตรหน้ากว้าง 8 มิลลิเมตรราคาเพียง 99,700 บาทครับ ชิ้นนี้เป็นสินค้าราคาพิเศษมาในราคาดีมากครับขายพร้อมใบเซอร์นะครับแถมให้ฟรีนะครับ ด้านบนจะเป็นเพชรเกสรนะครับเม็ดตรงกลางใหญ่ที่สุดครับ ส่วนด้านล่างนะครับจะเป็น emerald cut ข้างละ70 ตังค์นะครับสองข้าง 1.40 กะรัตครับน้ำเพชรอยู่ในช่วงน้ำ K ถึง J นะครับหรือ 93 ถึง 94 ครับ สวยงามทุกมุมนะครับ น้ำหนักชิ้นงานชิ้นนี้ 3.09 กรัมเป็นทองคำ 18K เข็มตรงสวยงามพร้อมใช้งานแป้นหนาครับแป้นเดิมนะครับไม่ทำใหม่ครับ เดี๋ยวไว้เทียบขนาดชิ้นงานกับเหรียญ10นะครับความยาว 1.9 เซนติเมตรหน้ากว้าง 8 มิลลิเมตรครับ มาพร้อมใบเซอร์นะครับเป็น GIA ทั้ง 2 ใบนะครับ ข้างละใบครับ ขออิงข้อมูลตามนี้หมดนะครับมี Serial Number นะครับสามารถนำไปกรอกที่เว็บไซต์เช็คข้อมูลได้อีกทีนะครับ เจียในเป็นทรง Emerald Cut นะครับขนาดตรงนะครับความสะอาด VVS 2 นะครับที่เหลืออิงตามด้านล่างหมดครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับใบแรกครับ ส่วนใบที่2นะครับ เจียในทรงเดียวกันนะครับมี Serial Number เหมือนกัน ขนาด 0.70 กะรัตหรือว่า70 ตังค์ครับน้ำ K ความสะอาด VVS 1 ครับที่เหลืออิงตามด้านล่างหมดครับ แถมให้พร้อมชิ้นงานนะครับในราคา 99,700 บาทเท่านั้นนะครับราคานี้หาไม่ได้ที่ไหนแน่นอนครับ สำหรับราคานี้นะครับเรียนตามตรงว่าราคาเพชรพร้อมใบเซอร์ยังไม่ได้นะครับแต่ที่นี่ให้หมดนะครับทั้งเพชรเพชรล้อมตัวเรือนและใบเซอร์ครับเฉพาะค่าใบเซอร์ GIA 2 ใบก็หลักหมื่นนะครับมาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านช่วยการันตีว่าเป็นงานเพชรแท้เพชรธรรมชาติและงานตัวเรือนทองคำครับ สังเกตชิ้นงานนะครับเพชรนะครับสีสวยนะครับถึงแม้ว่าใบเซอร์จะระบุว่าน้ำ93 94นะครับแต่ด้วยที่ว่าความที่เพชรเป็นเพชรสะอาดมากและเป็นทรง emerald cut นะครับทำให้สีชิ้นงานสีเพชรดูขาวกว่าใบเซอร์ครับ สามารถมัดจำติดจองนานได้นะครับขอมัดจำเพียงแค่ 20,000 บาทจ่ายครบอีกทีเดินหน้าได้ไม่มีปัญหาครับสามารถนัดรับสินค้าได้ที่ JJ Mall เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองจัดส่งถึงมือแน่นอน 100% ครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องนัดล่วงหน้านะครับ ชุบล้างทำใหม่ให้ฟรีครับแจ้งเข้ามาได้หมดครับต้องการชุบ yellow gold ได้ชุบ white gold เหมือนเดิมได้หมดครับออกใบเซอร์เพชรล้อมรอบเพิ่มเติมได้แจ้งเข้ามาได้หมดครับหากพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับต่างหูพร้อมใบเซอร์ GIA ราคาดีคู่นี้ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับสุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณ